สี่คูณสี่สี่คูณสี่ให้เพิ่นเนี่ย
บ่เว้าเล่นซื่อๆทั้งที่ล่ะ
บางๆจังหน่อยก่อน บางๆก่อน
จัดไปครับผม
เอาเบอร์โทรมา
สี่คูณสี่มีครับ
เอาเงี้ยๆเอาเงี้ยๆ
บ่เอาใหญ่ๆผู้หลวง
บางๆ
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆบางๆ
เอาเอา
ยาวๆแม่เออ
เอาน้อย
เอา
จัดเออ
มันบ่แซ่บดอก
เอาจัด
ใหญ่ๆ
บางๆ
จัด
ยาวๆ
เงี้ยๆ
จัดไป
ใหญ่ๆ
มัน
จัด
บาง
เอาโอเคครับ
ได้อยู่ในคลิป
เออมัก
ๆกินขาเขียง
สองพี่น้องเลย
ใหญ่ๆยาวๆพอนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาครับจัด
อืม
กินข้าวตอนเที่ยงวันที่สิบหกครับผม
จัดพ่อใหญ่หลวงเด้อปู่หลวงจัดเด้อ
เดียวบักสเตอร์ลิงมาเล่น
ปีใหม่สงกรานต์
ซอยจุ
นี่นี่นี่
ขาเขียงเลย
จัดครับเอาเขียงไหมเอา
กำลังเฮ็ดแจ่วซอยจูอยู่ครับ
แซ่บๆกินโซ่เนี่ย
มือสุดท้ายครับ
บ่
กินโซ่กินโซ่เนี่ย
มือสุดท้าย
ตัวจะบอกยังไงตัว
บางๆไว้หลวงบางๆ
ลุงมาใต้เดือน
เอา
เอาแบบบาง
นั่น
ตับหวานก่อนดิ
เข้าใจ
ๆซอยบางๆใหญ่ๆซอย
ผู้หลวง มันมีตับหวานเด้
ว่าสิว่าขาบ
บางๆใหญ่
เอาเร็วเร็วเร็ว
โซ่นก็สิ ลุงก็สิว่า
บ่แม่นตับหวาน
สดๆ
โอ้เรื่อง
ตับหวาน
ครับมือส่งท้ายสงกรานต์ครับผม
รู้นี่ บ่ได้ง่ายๆ
เอาอันเพิ่นถ่ายคลิปนะ
ใส่อะไรตับหวาน
หยิบไปเพิ่นจักตอนนั้น
ปีใหม่ไทยครับผม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงไปนึง
เออตับหวานตับหวาน
เป็นข้าวสุดท้ายจะได้ไปหาเหตุการณ์เหตุงานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึง กินใส่กล่องให้จังหน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวเด้อเด้อบางๆเด้อเอา
เนี่ยเนี่ยเอาต้อง
เนี่ยผมว่าแซ่บๆครับผม
ลุงแหลม
ไม่เชิญซื้อเราตั้ง
เกาะ
โอ้ เอา
ตอนนี้ซื้อเจ้าของกับเองอันนี้กี่ขั้นเลย
ซีมันก่อน โอ้ยแก้วกับพวกกวนเนี่ยข่อยอีพ่อกู
โอ้ยเขาบ่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เจอหรือวันนี้ ตอนนี้ซื้อเจ้าของก็กี่เดือนแล้ว
เราให้ใส่น้ำปลา
ผู้ใดซื้อเนี่ย
พี่แหลมเนี่ย
ว้า ผู้ใดเอิ้นซื้อนี่สั่งเลยนี่
ปลาแหลม
ที่หลวงว่า งัวบ่เคยเข้าบ้านทั้งคุมตะปูกับเขา
เข้าเรื่องเนี่ย
บ่ขมติ
บ่คุม
ว่านั่นเดี๋ยว
เข้าเบิดเลย
บ่จวดไปเลยวะ
เอาก่อน
เข้าหอน้ำประปามาเมื่อวานพาบ้านผู้ใหญ่บ้าน
โอ
บ่จวดไปเลยวะ
มาสอด
้ย
จวดไป
ลุงศักดิ์ว่า
เป็นได้นะหรอ
เอาสิ
ผมไป
ได้ลอง
มีคนไล่งานตรงคอยไม่แม่
แซ่บพอประมาณ
พอประมาณ
มาสั่นลุงศักดิ์บอกฟังเรา
มาปุ๊ ฮะผู้ใดก่อน
ยาวๆยาวๆหน่อยๆ
พอดีล่ะ
เออผู้ใดก่อน
มันโคโลเกเร
ผู้บ่มาคมกับสีพอดี
โอ้ยปุ้ยมาเออหน้าผมมันละมา
อืม ใหญ่ๆพร้อม ผมใหญ่ๆ
แซ่บมามาพี่น้อง
มาเนี่ยมาจัด
เออ หน้าผมไม่ใช่
เอาบางๆงานยาวเอา
หน้าผมมาอยู่
เอ
เอา
อ
อันนี้เอา
ตัว
นี่
นี่เอา
เอาเดินไปแต่ละ
จัดให้เด้อตามมาคนมักเด้อ
เนี่ย มื้อนี้เนี่ยบ่งามปานใด
หน้าผมไม่ใช่
เออเนี่ยพวกปันไดครับมื้อเนี่ย
แย้งบ่ลุยวัน
เอาลุงใหญ่
มา
ลุงใหญ่จัดให้เพิ่นไทยลงนี่รุ่น
เออเอา
เรากินมาได้แล้ว
เอา
หวาน
ว่ะ
คุยมึงจะคำดูบ่
ตับหวาน
อ่าโอ
ค่า
เขาเขา
เคเว้ย
คอดอก
เขาเขายูทูบเนี่ยเป็นดาราเนี่ยเบียง
แต่ว่าใจสุดเลย
ย่างไก่แบบนี้ครับ
เอาดาราเนี่ยเขาดาราเนี่ยทำยังไงครับยังไง
อ่าแหลมแหลม
คำใหญ่ๆแม่โอ้
ทั้งย่างไก่
แซ่บ
แซ
โอ้ย
ทั้งเนี่ยครับผม
่บ
เกาหลีนี่นะพ่อแหลม
อ่าล่ะอ่า
หนึ่งสองสามทำยังไง
เยอะ
เอาโอเค
เอาดิ
วันดูที
เดิน
ไป
โอ้
แซ่บครับแซ่บแน่
ยเสียบ
ยกนิ้วพร้อมยกที่ยกที่ยกที่
เออ
โอเคครับ
พร้อม
นี่แหละตัวกวนประจำหมู่บ้านบ้านนี้
อ้าวว่า
ไอ้พ่อหลวงแน่พ่อหลวงแน่ไอ้พ่อหลวงแน่ ไอ้พ่อหลวงแน่
หาเลี้ยงซุมือเหรอ
ได้ได้ได้
หาเลี้ยงซุมือถ้านกพิราบก็เบิดขวดนึง
อีสานอีสาน ของแซ่บอีสาน
เนี่ยไฟใหม่
ครับ
คิ้วอย่าง
อาหารอีสานเนี่ยครับ
ไม่ใกล้ใหม่ดิมัน
ไก่ไก่
แซ่บๆก้อยคือ
เอาอีสาน
จอดบ่ได้เด้เพราะว่ารถไฟใหม่เนาะ
หลายอย่างครับ
โอ้
ไก่
เอาไว้เลยมันร้อน
เนื้อครับ
โอ้แซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บตัว
อ่าเนี่ยก็แซ่บอีสานไหม
เชฟ
อันอันร้อยเหรียญในเปียงมีเหรียญป่ะเนี่ย
มีมีครับ
ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่หลวงที่เฮ็ดร้อยเหรียญไหมเฮ็ดบัวร้อยไหม
บัวลอย
ขอขอถ้วยจะอันนั้นไหมขอถ้วยเจ้าไหมถ้วยถ้วยถ้วย
ถ้วย
ถ้วย
เอาจานก็ได้เนี่ยจานลึกเนี่ยแม่น
อันนี้อันนี้ยัง
มันน้อยโพด
เตี้ย
มันน้อยๆเนาะ
กะละมังซ้ำกับว่า
เออนั่นละ
เออ
แม่น ภาษา
มามา
เอาพี่สะ
สือบ่พอบ่เศร้าอะ
ลุงไงสวัสดีปีใหม่ครับผม
ฮะ
นั่นล่ะว่า
บ่บ่บ่ท่านสวัสดีปีใหม่ลุงเนี่ยเนี่ย
วันดีว่าเขาเราโบกยังไงก็เห็นเขาเสือ
อืม
บ่อันนี้บ่บ่เป็นหยังมันบ่เนี่ย
น้ำน้ำ
เอานั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่ง
ไอ้
น้ำ
เลย
ไอ้
เอาแบบสี่สิบดีกรีแล้วเกียร์เสือแน่นะ
ไอ้
เราเราเอาเบียร์ตัว
ไอ้
เกียร์
บ่
น้องมีกฎหมายบ่อัน
เศร้าแล้ว
เนี่ยว่าเขา
ยกมือที่หลังอ่ะ มีกฎหมายบ่เนี่ย
กินเบียร์เสืออยู่เนี่ย
เอาเบียร์
บ่
เนี่ย
เอาเบียร์เสือ
ย้อนเบียร์เสือแล้วว่า
เอาเราพะนั้น
พี่ปุ่นเดี๋ยวจะไปอยู่
ได้เรียกกินแล้วพี่น้อง
นี่แหละอบตบอกยี่สิบนาทีอันนี้
มือสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายได้แล้วเนี่ย
ได้อันนี้ได้สิบสองนาทีแล้วนี่แปดนาที
มือมืออื่นอีกดิ
อืม
ได้อีกแปดนาทีที่ไปพุ่น
โอ้ย
อบตว่ายี่สิบนาทีอันนี้สิบสิบสองนาทีแล้ว โอ้
บัดนี้คือเชียงแง่เนาะ
ตะบานตะบาน
โอ้ว่าผู้ใดออกมาเนี่ย
เชียงแง่มาเนาะ
แมน ผมทิดอันบัวลอย
ให้แหลมว่าถ้าถ้าถ้าว่า
เดี๋ยวพอแล้ว
งั้นอีกมีอีกแล้วมืออื่นอีกแล้วว่าเจ็ดศูนย์น่ะ เจ็ดศูนย์นี่ต่อไป
เออขันออกเก็บศูนย์นี่
ต่ออีก
เลย
แต่คันบอก
จวด
คันบอกเป็ดตัวนึง
เออ
เอาไม่มาอีกละทีมเจ้าของมันว่าเอาอีกละ
เก็บนี่เราลูกมันเราอ่ะ
บอกให้ซื้องวดหลายปานไหนดิ
นั่นก็นั่งไก่กัน
งวดนี้เบิดพันกว่าแล้ว
แซ่บ
สมบัติ
ไปใส่ยังไงไปบกูดมาเนี่ย
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่นะ
บกูดเขาไหมเนี่ยเลขสามที่ใบไปใส่จะรถอ่ะ
เอาใส่บ่
คันออกเจ็ดศูนย์นั่นเป็นกับแก้มรถเจ้าข่อยซื้อเหล้าให้ลังนึงนี่วะ
ขอผู้ช่วยเสียบเลย
เนาะเจ็ดศูนย์นะ
อืม
ศูนย์เจ็ดเอง
ได้คือกัน
ได้กันไหมวะ
ว่าถ้าออกตัวนี้ บ่ล่างบนกระซามมัน
กันที่ต้องมีคนอันนี้ได้ไหมเสีย
คือน้ำลุงร้องในหลังหนึ่งเลย
พอผู้ช่วยเสียบ
ว่าถ้าออกตัวนี้บ่บนกับล่าง
เอาโอเคโอเค
ก็ยามัน
เอ้ยไหม
จังได๋สิกินเบิด
กินข้าวกับคนนี้นะมึงกินข้าวไอ้กับคนนี้นะ
เอาอีกแล้ว
ว่าไงเหลือเตียงหมดเนาะ
ฮะ
เตียงแล้ว
กินง่ายบางกระสับบ่
เที่ยงแล้วเจ๊
อืม
เสียเสียหมูแต่ละ
จับไว้เนี่ยจับไว้เนี่ยจับไว้เนี่ย
มีงานด่า
อันนี้เป็นไอ้ต้ม
ร้อยเหลี่ยมครับ
เสมอแล้ว
นี่เอาเนี่ย
กี่ร้อยเหลี่ยม
ท่านว่าซั่นน่ะ
นี่เราต้มแล้วเราอ๋อแล้ว
เอานะ ไปไปเอาเลย
อย่าเลยเก็บถุงเลย
ผม
บัดเพิ่นว่า
ต้องเปิดสิบอเดลุงมันบางสิ
เอียง
งานมื่นเขาเปิดรอบบ้านรอบ
พี่แม่นบางๆเลยลุงเนี่ยบางเสียได้เนี่ย
เออ
นี่เห็นบ่เนี่ยบ่แม่นนี่เด้บางดีเนี่ย
เนี่ยโจเมาเราเตีย
โอ้จะว่าจะเคลียร์คนนี้
บ่โอ้ยน้องเฮ็ดได้ทุกอย่างกันยังว่าถามบักได้มึงเบียง
เออ
การได้ทุกอย่างเมียงนอกนะ
โรงพยาบาล
เตีย
เสมียน
แค่บ่เฮ็ดซื่อๆให้โลกับผัดเป็น
เป็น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 ลูกพี่เขามั้ย
เป็นลูกพี่เขาตัวถามบักได้มึงเบียง
ป่า
เป็นหัวหน้าเขาตัวเนาะ
โอ้นี่นอนนี่นอน
เป็นหัวหน้าเขาตัวบักได้เป็นหัวหน้า
จับหำเนี่ยน้องจับหำเนี่ย
โอ้ ถามมาที่แบงมึงเบียงเป็นหัวหน้าเขาตัวไม่ว่าที่แบงไม่หลวงอ่ะ
คือสิคือสิห่วงคือสิหำซื่อๆแม่
ผู้ใดอยากกลับบ้านบ่ฮอด
ฮะ
เออ
กำหนดบ่มา
มึงอยากกลับบ้านมื้ออื่นบ่ ให้กลับเลยมื้ออื่นเลยมึง
เออ
ผู้ใดอยากไปบ่มา
เออมึงอยากกลับบ้าน
บ่
เอาดิ
บ่มึงมึง
บ่พี่ว่าจับหำเนี่ยมันคือสิห่วงคือสิ
ตกด้วยภาษา
บ่บักใดมา
ตายใจ
มินเนี่ยน่ะ
ปิดเจียวมึงอยากกลับบ้านมื้ออื่นบ่มึงขอปิดเอาบ่กลับบ้านแน่วะกลับอีหลีกลับอีหลี
ครับ อืม ผู้ใดอยากไปอยากมาบ่มา
เอาโยกนะมันขาว
บ่ได้กลับบ้านตัวเนี่ยกลับอีหลีเลย
ถามเออ
ให้กลับบ้านเลยแล้วมันคาใจเนาะ
โอ้ยเนี่ยยังน่ะ เอา
ไอ้ล่ะ
มันขาวเนาะโอ้ย
แม่หลวง เจ้าก็ยังนั่นหลาย
บ่เลี้ยงไต้หวันได้เนี่ยบ่เลี้ยงครูเด็กน้อยซิอยู่นี่บ่มีหมายอย่างนี้นะ
จะแสดงหลายพี่ เออพี่บ่กล้าไปนะ
นี่ยาตัวนี่ยาตัวพ่อตัวโตแล้วนี่ไม่
นั่นดิเอา
เนี่ย
ยงอ่
อีกแล้วโอ้
ว่าซั่นเด้
ะ
ปล่อยฟังมาพูดดอก
เจ็บ
เอาบอกไหม
ตะเภาโตโตล่ะไม่จะยงล่ะ
มันบ่ไม่ยอยงดอกเติงเชี่ยบอย
เฮ้ย
เอาแล้วเนี่ยจะจะเริ่มน้องมาจะเริ่มสิ
เติงเชี่ย
สิยุ่ยนั่น
เติงเชี่
นี่
เลย
ยนี่
นี่不要
เอาสิเขาจะเบ้า
你你不要多多呢。
นี่ไม่ยอเฮอยี่ปยงเกียน
เอาอีกแล้ว
โอ
นี่ปยงเกียง้
เออ
นี่ไม่ยอเฮอ
ไม่จะยงไม่จะยงไม่จะยง
เขาจะว่าภาษาไทย เจ้าจะว่าเขาจะกินเจ้าบ่กินจักเที่ยให้แต่คอยกินก่อนภาษาไทยเลย
เออ อืม
เขาบอกไทยนี่ไม่ยอเฮอ
เวียดว่าผมเห็นแล้วไป
นี่เก็บบ่เฮอ นี่ปยงเกียง
ไอ
บ่โยกกันเทียเนาะเนี่ยเนี่ย
เออเจ้าบ่เคยกินจักเที่ยมีแต่ข่อยยก
ไปบอกกัน นั่นเนาะหัวหน้าว่า
ภาษาไทยอ่ะ
จะไปให้แล้วก็จะ
ข่อย
เออให้แต่คนอื่นกินบักด้ามแปลให้ฟังแล้ว
ต้นนั่นน่ะ
ให้แต่ข่อยกิน
มีมาวอท่านนะ
บ่เนี่ย บ่สิจับไอ้นี่หัวเลยบัดนี้ อ่าสิเฮ้อเลยเด้อบัดนี้เฮ้อเลยเด้อ
โอ้ย
นี่
เฮ้ยเจียวเลย
เฮ้ยดึง
ก็นี่ลงสิเฮ้อเลยเนี่ย
อันนี้สิแตก
สิแตกเลย
เอ้า
โอ้จะมา
บ่หยัง
จะมาฮือ
ออกไหม
ลง
เรียกเขา
ออกไหมออกไหม
สิจะแตกเลย กี่การคำเปียอยู่หั่นกี่การน้ำลายไหลไหลเสียแล้ว
ว่าจะเสน่ห์ไปใส่ลุงไงเสน่ห์อยู่บ้านลุงเหรอ
บ่หยอกบ่หยอกบ่ฮู้กัน
โอ้ย
บ่มองไหนบ่งไหน
ลุงลุงเห็นเสน่ห์อยู่ใส่
บ่บ่ฮู้กัน
ลุงเห็นเสน่ห์ไหมลุง
นี่นี่อยู่ทางไม่ความ
เออไปเก็บเห็นเราไปเก็บอ่ะนะ ไม่ไม่ได้เห็นไปเก็บ
ผู้ใดเห็นไปเก็บดิ บ่ตัวยี่สิบนาทีแล้ว
บักอาจารย์โมโหไหมแต่ไม่เห็นเสน่ห์จะไปเก็บ
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวน้องให้ได้กินแซ่บๆเดี๋ยวเดี๋ยวยังวันขึ้น
เดี๋ยวสิฟังสิแปลฟังเด้อ
เอาหยอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเค
บัดนี้นานาที
เดี๋ยวจะกิน
โชคจะมาดองมันสิถือนะเนี่ย
ว่า ก็ซอยจังซี่เดี๋ยวลุงมันก็ซอยจังซี่เดี๋ยว ก็ซอยจังซี่เดี๋ยวล่ะก็ซอยอยู่เมืองนอกก็ซอยจังซี่ทำที่เวียงเวียง
เนี่ย คือว่าเป็นลูกพี่เขาจะนะ
ก็ซอยจังซี่ตลอด กับลุงน้องเฮ็ดบ่ถึกใจผมเฮ็ด
ฮะ
เออ
เองถามที่เวียงเวียงหัวหน้าได้ทุกอย่าง
ตั้งแต่ซอยเนี่ยยังซ้ำเหนียว
นึกว่าน่ะสี่ทั้งไหนวะ
ที่แรกพญหลวงใจค่ากับเขาย้ำมือเศร้าเนาะ
ฮะ
เออจ่ายเอง
ก็เรานอนตื่นขึ้นเราก็ตื่นสวยแมันบ่ล่ะ
นายหลวง นายหลวง
เออ
คนเลิกงานงานเราก็กินเหล้ากินเบียร์ก็ตื่น
เอ่อ เอ่อ นายหลวงว่ากันสวย
เออ
ย้ำเช้าค่อยได้จ่าย
ซ้ำนี่เนี่ย
ไปเอาเงินมาเนี่ย
สิมาจมบ่จะไปปลุกเราเงินเรานั่นก็
เตียนอันนั้นสิซ้ำไหนสิเนี่ย
หัวหน้าเนี่ยพาไป
ค่อยก็เลียเสีย
แปลบ่ได้ก็หัวหน้าพาไปแปล
เปียบ่เลียเสียเปียบ่
แปลเราคุมนึงแล้วจังพาไปแปล
เออเขาเขาล่ามให้
เอาเลย
ถามที่เวียงเวี
ว่าเด้
อ่าเลียเสีย
ยงลำ
เจ็ดเด้งค่ะหกเด้งค่ะ
เอ่อ
สุก
เอาสู่ตายแล้วว่า
ที่ลองหนึ่งคือกัน ไปลองหนึ่งคือกันเนี่ย
ไปดึงติดเลย
ไปกินของงานใหม่วันนี้เนี่ย
เป็นเลี้ยงเอา
ฮะ
รอยเลียดครับพี่น้อง
อืม
เก้าแปดถึงคือกันเนี่ยไม่หลวงอ่ะ
เอาอีกแล้วยกอีกแล้วเจ้
เป็นห้าหกเป็นหกเจ็ดแปดเป็นเจ็ดแปดเก้าไปยังไงเอา
เก้าก็แปดเขาเจ็ด
อืม
มันก็ตายเลยว่าผู้เจ็ดเด้งผู้นี่
คักเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
เอา
ไม่หลวงลืมซอยนี่ใส่
อันไหน
เนี่ย
ยามมานอนเถอะวะ
ผักชีท่านได้ใส่
นั่นยังไงวะ
เนี่ยเว้ย ได้ยินแต่เสียงแล้วลัน
สาม
เอา
นับเงิน
ด่างคนแล้ว
ไม่กินไหม
เหรียญปอง
มันบ่แซ่บ
ไม่ไม่กินเพียนมา
แปงปองแปงเงินไปแล้วว่านับแล้ว
สามด่างคนแล้วเฮีย
โอ้ยบ่บ่เอามาดังเดียวโอ้ยจะไปหลายตัวไปเกิน
เอาเจ็ดเซนก็จะเอาแปดเซน
เอาสิบ
ถือไว้เนี่ย
มันค่อยว่าถือกปะนะ
มันบ่ว่าง
เจ็ดเซน
เออสิบ
เอาสิบมันค่อยว่าถือกปะนะ
มันมันหอมเนี่ยบ่ต้องพอเคียงเลย
โอ้ตายกู
บ่มันถึงอยู่แล้ว
มันบ่เคียง
สิบเซนนะ
หอมหอมหอมบ่มีว่ะ
โอ้ยแล้วหลวงเจ้า
มีอยู่ตัวหอม
กุก
เยอะ
ระดับไต้หวัน
เมาเราเราเฮ็ดปานใดเนาะ
แน่
แม่ครับ
ไอ้ดีปะนี่ก็ยังว่าเฮาอยู่นี่แหม
ดำๆนี่ตกเลย
อุดมการณ์คือ
บ่บ่บ่ให้หลวงตึบ
พัน
เนี่ยสิทั้งบันยังนี่ไม่หลงหน่อยนึงอ่ะ
เอา โอ้ยอันนั้น เอาเจ้าสั่งเคอรี่บ่
นะสุดยอด
ไปสั่งให้ลูกสั่งให้วะ ลูกสั่งให้
ไปตรงนี้
ไก่ขาย
เขาสั่ง
ไปที่นี้
อย่ามาทวงเด้อเวลาผงชูรสอย่ามาทวงกันจังว่าเวลาผมใส่ผงชูรส
บ่
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยั
อย่ามาทวงก
เขาเลี้ยงทีใช่
น
นะ
เลี้ยงที
เออ
มันแซ่บที่ผงชูรสล่ะ
ตะกี้เจ้าคือว่าเพาะพันธุ์แพง
อย่าเหลียวเบิ่งแม่
ไปหาพ่อพันธุ์
ตำบักหุ่งกันยังเหลียวเบิ่งโอ้
บ่
นี่แล้วมัน
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยหลาย
แต่ตัวนี้
อืม
แซ่บหลาย
ตัวนี้มัน
ผงนัวเนาะ
ตอนรับปิดปอกไปไหม
อ๋อถือสเปค
เวลาใส่ผงชูรสจะเหลียวเบิ่งกันผมบอกแล้ว
อืม
อย่าเหลียวเบิ่ง
นึกว่ามันเลี้ยงปุ๊บ
บ่
ทำท่าเหลียวหน้านี้โดด
สเปคปุ๊บก็สิเก็บไปเก็บไป
บ่ไป
ฝากได้
สิบ่ขาย
ซิมไหมแหลม
ตัวละยี่สิบ
มานี่ซีมมัน
โอ้
ไอ้ฟักไข่อ่ะ
แม่น
ฝากไปปล่อยไปฟาร์มเลยว่ามันกินหัวอาหารล้วนๆแล้วสิ
โอ้แพงแก
โว้ย
ไปซื้อขึ้นมา
เอาเงี้ยเอาเงี้ย
ลุงร้องเห็ดกออิดบอกทั้งใต้
ภาษาแฮะแฮะ
เออต้นหอม
บ่ครับ
แฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะเฝ้า
กออิดบอกล้อมบ่
ต้นหอมกันเดี๋ยวโอ้ต้นหอมมันจะมี
อืมบ่หาตัวหนึงของข่อยอ่ะโอ
เสียบ้านตอนไหนผมมา
้
ฮะ
เสียบ้านตอนไหน
ออกจากนี่เลยไปเลย
รู้ว่าหวยเอานั่งเลยนั่งเลย
กออิดบอกอ้อมบ่เหรอกันหมากันนี่นะ
ยามใดสิได้ออกบุ
พอแล้วเนาะ
ต้นหอมมันต้นหอม
บ้านหมา
โอ้ย
มันใส่อยู่
ขวดเขาไป
ก็ยันถึงมือเจ้าหรอก
ตกตกตก
มันนี่ถึงกันไหน
ตก
โอ้เชฟกระทะ
โอ้
นั่นแหละ
โอ้ย
มี
แซ่บ
มีรุ่นทุกดอกเลยเลย
กุ้งนี่ปุ่นแม่ผมเฮ็ดเนี่ยเด้
เบิ่ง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 โอ้
เดี๋ยวกิน
มันบ่ถือกันเอาไว้เนี่ยแม่เนี่ยมันบ่ถือเนี่ยเนี่ยเป็นแม่
เดี๋ยวกินเขาแล้วเหรียญไพ่เอาเงินกันทอดนะ
มาจากไหนเหรอนะ
เอาวะ
มา
คนบ้านไหน
นั่น
จากบ้านน้องตัว
ก็เจ้า
เดียวว่าเนี่ย
บ้านน้องตัวบ้านน้องตัว
นี่หลวง
บ้านตัวบ้าน
ฮะ
เป็นท่าเขาเด้อ
บ้านบ้านดงเย็นนี่ยังก็
ครับผม
ทำให้เขาคาใจพ่อหลวงอยู่
เมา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 เราแล้ว
เบิ่ง
เรียนให้กินกันเมา
เสร็จแล้วพี่หลวงก็เกินที่แต้มแล้วเสียวของ
เอาเนาะ
ถามมึงเพียงกันน่ะ
เงินไป
อืม
เอ่อเอ่อพี่บ่ได้ยืมเงินได้เงินนะ
จักแพ้ดวงเราแพงใน ว่าไพ่น้อยขาเจ็ดขาแปดขากันแล้วสิบสามขาแล้วกันแล้ว
แม่นว่า ขอปอกนี่ได้เลยเด้เงินนะ
ลุง
ห้าสิบบาท
เรามีกลยุทธ์ของเราเนี่ยขายขาหนึ่งไม่ได้กินขายสามสามขาหุ่นเนี่ย
เอาเอาเอาเลย
ถามไปร้องเพียง
เป็นยังไงขายหลายเนี่ยลูกค้าความพอใจระหว่างที่เลยเนี่ย
เว้าคนที่เมานี่คือการเว้า
ถามไปร้องเพียงเมื่อคืนเฮ็ดให้เบิ่งแล้วแม่นบ่
เอาสิเอาสิ เออน่าหลวง
เราเรามั่นใจแล้วไปนำกันเลย
ข่อยบอกคนที่เมาเนี่ยข่อยบ่ได้เว้าดูเนี่ย
ที่เวียง ไปร้องมั่นใจแล้วไปนำกันเลยเฮา
อืม ความพอใจที่ขายจะขาก็ได้แล้วว่าที่ของ
มั่นใจแล้ว ยังไงถึงกัน ได้
เอาสิเอาสิ
เจ้ามือแล้วว่า
น่าหลวงเจ้าเมาเหล้าบ่
อุ้ย น้ำแข็งแข็ง
อย่าเมาเมาคือกันนุ
เมากันเนี่ยข่อยบ่เมาแล้ว
เป็นไงข่อยซิมึงแซ่บบ่
คนเมาคนที่เมาเนี่ยข่อยบ่เอาตัวเด้
ขาดข้าวคั่วน้อยนึงวะ
ว่าไง
แซ่บ
ฮะ
ขาดข้าวคั่วน้อย
จางเลยนึงสิข่อยเบิ่งตาเดียวก็ฮู้ว่าจาง
ขาดข้าวคั่วน้อยนึง
มือแดงมันเราแทงของหัว
เอาอันข้าวคั่วกับแจ่วใส่
มีน้ำปลากับมี
เดี๋ยวรถก็
อืมน้ำปลาใส่หน่อย
เบิ่งตาเดียวก็ฮู้
ขาดน้อยนึง
เจ้าข้าวคั่วจังหน่อย
ก็ยังว่าข้าวคั่วน้อยนึงก็ยังว่าขาดข้าวคั่วน้อยนึง
จังละว่ากับน้ำปลาใส่หน่อยนึง
หัวไหลเด้ล่ะ
ได้ยินไปยัง
ข้าวคั่วกับน้ำปลาล่ะ
บ่
เดี๋ยวไม่เค็ม
ก็ยังว่า
เอาเอาเอา
ตอนไหน
อันรสชาติมันได้แล้ว
เอา
แม็ก
ขาดข้าวคั่วกับน้ำปลา
เลยข่อยเบิ่งตาเดียวก็ฮู้แล้ว
ตีเขาเลยค่ะ
ผมว่ามันถือแท้งมันนะ
ว้า
มันถือแท้งหรือมันตีเขา
โอ้ยอย่าเบรกเขาเขาเชฟเขาเฮ็ดเอง
ผมว่ามันถือแท้งเหรอ
มันถึกแดง
เอ่อพี่เบิ่งตาเดียวก็
ถือแท้ง
ไม่ต้องเมียเลยแม็กมือ
ฮู้แล้ว ว้า
มันถึกแดง
ก็ยังเบิด
บอกงี้ผดเนาะเราก็บ่หูเนาะ
ตอนแรกอะถอดจึกจู้บางปั๊บโทรไปหาบักนกนกก็บ่รู้เรื่องบัดนี้ส่งข้อความมาบอก
โอ้ยเชียร์น้องหน่อยเตีย น้องผ่านมาก่อน
ก็ฮู้ว่าน้องอะไรกันกันนั่นพี่เองเลยแบบเนี้ย
เรื่องกันนี่ล่ะเออแม่นมีเรื่องกันอีหลี
ถ้าร้องยอมรับว่าเราจะบอกเรียนน้ำกันไปน้ำกันอยู่เดียวอยู่กับเราจับมือกันหลด
มื่อนี้ดีเอาอีกด้วยดิ
โดยไปต้มพวกนั้นบ่ได้หรอกมานี่เขาบอกแล้วเขาว่า
เขาให้ไปอยู่เพราะว่าเขาเขาให้ไปเรียน
เอ่อเอ่อเจ้ากับเจ้าร้องนี่ไปบ้านนั้นบ่ได้แล้ว
เรียนเฟียๆเนาะ
บ้านไหน
บ้านนั่นนั่นบ้านไหนเขาไม่บอก
ไอ้ซิมไอ้ซิม
เขาแบนและดิ
เขาบอกแล้ว
เสียมเสียมเสียม
สดนะ
โอ้ยอย่าเบียด
ยา
เอาเสาเหรียญเลยแม่เพื่อหลวงไปเป็นอันนี้แม่
ยานั่นเลยยานั่น
เตานั่นคอยตัดเขาคอยตัด
หนึ่ง
ร้อยเลียด
หนึ่ง
สอง
จกเล็ก
ตกเล็กตกเล็ก
พี่หลวงสามตาซ้อนเลยดิ
ร้อยเลือด
โอ้ยแซ่บ
ปอกสามตา
การ
อันนี้ไปเงี้ยว
อย่าให้อย่าให้อย่าพ่อให้
อันนี้มีเขาปอกกันวะ
เออ
แซ่บอีสานแซ่บอีสาน
หนีไปเงี้ยวพ่อหลวงไปแท้เนี่ย
ของแซ่บอีสาน
ปอกสามตาซ้อน
เสร็จเรียบร้อยครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับ
บอกว่าแล้วที่ใหญ่
แม่นบ่พ่อหลวงเป็นนั่นมือสำรอง
วางไว้นี่เลย แซ่บแล้ว
ก้อยเนี่ยซกเล็กแซ่บๆครับผมร้อยหางร้อยจุ
ปอกสามตาซ้อนเนาะ แม่นบ่
ซอยจูซอยจู
แซ่บครับผม
พ่อหลวงปอกสามตาซ้อนเนี่ย
นี่เลย
นั่นแหละเขาสิ
สวัสดีครับ
นี่